ทดสอบนะครับการเย็บผ้าแต่ละชนิดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับนะ ตัวนี้เป็นผ้าบางนะครับนี่บางไหม บางบางบางนะครับ สำหรับ งานแฟชั่นนะครับเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับหรืองานประเภทต่างๆนะ ดูเนี่ยเย็บบางลักษณะฝีเข็มจะเป็นยังไงบ้างสวยไหมอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ นี่ เห็นไหมตัวนี้สามารถกำหนดตำแหน่งเข็มได้นะครับปล่อยเท้าเมื่อไหร่เนี่ยเข็มปักเลยนะถ้าต้องการเข็มยกก็กดส้นเท้าตรงแป้นเหยียบนะครับ เสาเข็มยกแล้วนะ ยกตีนผีขึ้น ดึงชิ้นงานไปทางด้านหลังนะครับใช้ระบบตัดได้อัตโนมือ เสร็จเรียบร้อยเป็นไงง่ายไหม นี่ให้ดูฝีเข็มกันชัดๆนี่ผมพยายามหาด้ายที่มันตัดกับสีดำแล้วเราจะได้เห็นฝีเข็มกัน นะ ด้านล่าง นะครับไงผมใช้ด้าย2สีนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมฝีเข็มกันแบบ ชัดๆละเอียดละเอียดแยกกันเลยนะครับจะได้เห็นว่าฝีเข็มเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อมา ผ้าอะไร ผ้าธรรมดาก่อนแล้วกันสีดำนะผ้าทั่วๆไปนี่น่าจะเป็นเหมือนผ้า โทเล เรียกถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะ อย่าพยายามเซียนเลยนะครับนะโอเคนะครับน่าจะเป็นพวกผ้าเกงผ้าอะไรพวกนี้ นะครับ ผมไม่เก่งเรื่องผ้านะครับ นี่ นะครับ ถ้าเย็บแล้วเหลือ1ฝีเข็มต้องหักมุมก็กดปุ๊บนะ หักมุมได้เลย นี่แหละ นะครับสำหรับท่านไหนนะที่ไม่ต้องการ option ของตัวจักร เยอะๆเนี่ยต้องการแค่นี้เองให้มันเสียงเงียบๆเย็บนิ่มๆไม่ต้องมีฟังก์ชันอะไรเยอะใช้งานง่ายๆราคาเบาๆมีไหมนะครับ นะ มีนะครับนั่นก็คือตัวนี้แหละ JACK F6 และที่สำคัญราคา ย่อมเยา และเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด นะครับที่มาจำหน่ายประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปีนี้เลย นะครับ ปี 2026 เนี่ยคริสตศักราช 2026 นะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ผ้าทั่วไปนะนี่ด้านล่าง นี่ด้านบนนะ เอ้าต่อมีอะไรอีกนะครับ ผ้าไมโคร นะครับนะช่วงนี้กำลังฮิตกันนะ งานเสื้อยืดเสื้อกีฬาเสื้อพิมพ์ลายนะครับมา มันเย็บแล้วกระโดดไหมนะครับเนี่ยมา สาธิตให้ดูเลยนะครับนะ นี่ นะดึงออกตัดได้อัตโนมือนะครับนี่ผ้าไมโครเห็นไหม นี่ค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนให้ดูเลยนะครับจะได้เห็นว่า เอ้ยมันกระโดดหรือเปล่านะครับหลายๆท่านกังวลนะครับเคยใช้จักรเก่ามานะครับแล้วเย็บแล้วมันกระโดดนะครับ อ่ะ แนวนี้กันบ้างนะ พวกงานอันนี้เป็น งานเสื้อโปโลนะโอเคนะครับเผื่อท่านไหนต้องการไปใช้งาน เสื้อโปโลนะครับนี่เย็บให้ดูเลยนะครับมา เรามีเศษผ้า หลายๆชนิดนะครับ โอ้ คือ ที่สัมผัสได้นะครับนะกับอารมณ์ feeling ถ้าให้เปรียบเทียบกับตัว F4 F5 นะให้เปรียบเทียบกับที่เป็นรุ่นเก่าของแจ็คนะครับ ที่เป็น F4 กับ F5 นะ F6 ต่างกันเรื่อง feeling ของการเย็บนะครับสัมผัสได้นะครับถ้าใครใช้ F4 หรือ F5 มาก่อนเนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่าตัวเนี้ย เราจะมีความรู้สึกเหมือนมันเย็บแล้วมันนิ่มขึ้น มันเย็บแล้วมัน smooth เสียงมันแบบ ยังไงอ่ะ คือเสียงมันไม่แบบ มันฟังดีอะนะครับนะเย็บแล้วมันเวลาเข็มปักลงผ้าเนี่ยเราฟังเสียงได้ครับว่าจักรมันนิ่มไม่นิ่มมัน smooth ไม่ smooth นะครับอารมณ์มันได้แบบนั้นเลยสำหรับผมนะครับ อ่ะมาลองผ้ายืดกันบ้างยืดๆอย่างนี้เลยนะครับนะ เอานะครับมาลองให้ดู นี่นะ ดึง นี่ กับงานผ้ายืดๆอย่างเงี้ยนะครับนี่เอาให้ดูนะ ด้านล่างครับ นี่ ไหม ให้ดูฝีเข็มก็ดูทั้งบนทั้งล่างนะครับจะได้ไปพิจารณากันนะ เอากางเกงยีนนะกางเกงยีนบ้างนะ ใครสายร้านซ่อมผ้าสายซ่อมผ้านะครับสาย DIY สาย งานออกแบบนะครับหรือ ท่านไหนเป็นดีไซเนอร์นะแล้วเราไม่ต้องการ option จักรเยอะๆนะครับนะหรือต้องการไปเปิดร้านเปิดโรงงานใช้งานส่วนตัวนะตัวนี้ เหมาะ คุ้มค่าเลยทีเดียว ปลายขากางเกงยีนนะครับ นะ ตัวนี้นะทางต่างประเทศเคลมมาว่าเย็บงานหนาได้ดีมากกว่า F4 กับ F5 นะครับเย็บได้ smooth มากกว่า เย็บได้นิ่มแล้วก็ นุ่มนวลมากกว่า F4 กับ F5 แล้วผมบอกได้เลยสัมผัสจากตรงนี้ ช่วงขึ้นตะเข็บนะครับนะ มันน้องๆ A4 กับ A5 เลยนะครับน้องๆตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้ยอมนะครับนะพัฒนามาดีนะครับ ถ้า F5 จะออกอาการแล้วนะครับช่วงขึ้นตะเข็บหนาๆนะครับอย่างนี้นะครับเวลาเข็มลงเนี่ยเราจะได้ยินเสียงจักรนะครับที่ต้องออกแรงเยอะขึ้นเวลา เสียงจักรเวลาปักผ้านะถ้ากรณีแบบงานหนา เดี๋ยวผมอยากให้ได้ยินเสียง นี่ผมเอาไมค์มาใกล้ๆนะ ฟังเสียงจักรนะผมจะเงียบแล้วนะ โอ้โห ทำมาได้ดีครับตัวนี้ทำมาได้ดี ตัวนี้ทำมาได้ดี บอกเลยครับตัวนี้ทำมาได้ดีนะ โอ้โหเย็บนิ่มจริงนะ เอา ดีก็ต้องบอกดีครับนะ ดีก็บอกดีนะครับนะไม่ดีจะให้ไปแก้ไขตรงไหนก็ เดี๋ยวเป็นเรื่องของผมนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับ มาผมจะมาเฉลยอะไรฟังนะ คือต่างประเทศเขาเคลมมาว่า จากตัวเนี้ย F6 เนี่ยเขาสามารถเย็บ ยีนเย็บผ้ายีนนะ แบบ smooth แบบ นิ่มนวลนะครับนะผมไม่รู้ว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะเย็บ smooth แบบนิ่มนวล ได้ถึง15ชั้น นะครับได้ถึง15ชั้น นะ โดยธรรมดาของร้านระดาแล้ว เราไม่ค่อยเชื่อคำโฆษณาอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น เราก็ จับมาลองเลยนะ มาดูกันนะว่าผมทบไปเท่าไหร่ นะครับ ขออนุญาตดึงนะ1นะครับ นะ เดี๋ยวจะมานับกันนะครับว่ากี่ชั้นนะ เห็นไหมเพราะว่าตัวนี้ผมพับ นะพับเย็บนะครับ อันนี้ 2 4 6
บวก8 20
8
20
10
11
12
13 13
14
15
นี่คือ ผ้ายีน14ชั้นที่ทดลองเย็บ ไปเมื่อสักครู่นี้กับเจ้า JACK F6 นะ แต่ไม่ออกอาการจริง ยอม นะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง นายพัฒนามาดีนะครับเราก็ต้อง ชมกัน อ่ะโอเคมาทีนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูตัวระบบ คันย้ำกันบ้างตัวคันย้ำนะครับคันย้ำถอยหลังนะ โอเค นี่เดี๋ยวผมตั้งไว้ปกติก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เอาไว้นี่เห็นไหมครับมันกดง่ายขึ้นนะเพราะว่ามันใหญ่นะครับแล้วมันนิ่มนะ มันเบาเราไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ นะครับนี่คือข้อดีของเขาเลยนี่ผมกดกันนิ้วก้อยเลยเห็นไหมนะครับนี่เห็นไหม อ๋อ ทำมาได้ดีนะครับนะทำมาได้ดีนะ โอเคเลยนะครับ กดกันนิ้วก้อยยังลง นะเนี่ย โอ้โอ้ อะไรกันครับเนี่ย นะ โอเคโอเคตัวนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ มาต่อมาผมไปดู นะครับทางต่างประเทศมาการปะผ้าแบบพิสดารนะครับนะ <laughs> ท่ายากเขาเรียกท่ายากนะปะผ้าแบบท่ายากเผื่อท่านไหนไปชินก็ได้นะครับนะเผื่อท่านไหนเอาไปทำแล้วชินนะครับ แล้วเราจะมี2มือในการจับล็อกชิ้นงานนะครับนี่มันชิ้นงานจะตึงแน่นเรียบมากยิ่งขึ้นนะครับนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นท่ายากของใครหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆท่ายากของผมแน่นอนนะ นี่ ปล่อย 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 นะ อันนี้บอกตัวเองนะครับนะ เฮ้ยก็สนุกดีนะครับ <laughs> นี่เห็นไหม นะครับ เราก็ปรับ speed ความเร็วให้ตามที่เรา สามารถ control ได้นะครับนะ ตัวนี้ผมก็ปรับไว้ช้าๆนะครับ กล้ามแขนขึ้นแน่นอนนะครับนะ ใช้งานแบบนี้ไปบ่อยๆนะครับนะ แขนขวาใหญ่กว่าแขนซ้ายแน่นอน <laughs> แต่คันย้ำถอยหลังเขาไม่แข็งนะครับนะเขานิ่มนะครับค่อนข้างกดง่ายนะครับนะนี่ มันได้ feeling แบบนี้เลยนะ คือผมไปดูคลิปต่างประเทศมาเยอะนะครับนะผมเห็นเขาทำกันผมก็นึกสนุกนะเมื่อไหร่รุ่นนี้จะเข้ามาขายที่ไทยนะผมจะได้เอามาลอง นะครับ ใช้แขนในการทำลักษณะแบบนี้บ้างนะครับนะเห็นไหม ออกมาก็ได้ step แบบเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เราชอบนะครับชอบสไตล์แบบไหนกดแบบธรรมดาก็ได้นะครับนะเพราะว่าคันย้ำตรงนี้มันกดง่ายแน่นิ้วก้อยผมนี่กดได้เลย นะ เห็นไหม ตบมือให้นะครับนะ เป็นตัว เริ่มต้น ที่ดี รุ่นหนึ่งนะครับของแบรนด์แจ็คนะแจ็ค F6 นะครับนะ บางยืดหนานะครับสามารถลุยได้ ฉะนั้น ซื้อ ส่วนตัวเปิดร้าน ตัดเย็บหน้าร้านเปิดร้านซ่อมผ้านะครับ หรือจะเอาไปตัดใช้งานส่วนตัว รับตัดแก้ซ่อมผ้าของตัวเองซ่อมผ้าให้ลูกๆหลานๆนะครับหรือจะซื้อไปเป็นของขวัญ ให้กับ ผู้ใหญ่นะครับซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือซื้อของขวัญให้กับตัวเอง ก็ดีนะครับหรือจะไปซื้อเปิดร้านเปิดโรงงานเย็บเสื้อผ้า ก็ดี นะครับเพราะว่า ไม่มีระบบอะไรซับซ้อนเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะที่สำคัญ พัฒนาเพิ่มเติมมาจากตัว F4 แล้วก็ F5 นั่นก็คือ 1 เรื่อง แผง control ควบคุมระบบไฟได้ดีมากยิ่งขึ้น เย็บผ้าหนาได้ดีมากกว่า F4 กับ F5 คันย้ำใช้งานง่ายแล้วก็เบามากกว่า F4 กับ F5 มีอะไรอีก หมกแค่นี้ก็เหลือแล้วครับ นะแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับแค่เย็บผ้าหนา ได้นิ่มๆ smooth smooth เนี่ย เหลือแล้วนะครับ โอเคท่านใดสนใจสอบถามร้าน Ladda Sewingmachine เข้ามาได้นะครับจริงๆเราขายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพียงแต่ว่า คลิปรีวิวมันยังไม่ออกนะก็เลยบอกลูกค้าซื้อไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปรีวิวตามหลังไปให้ <laughs> นะครับเพราะว่าตัวนี้ของสดของใหม่จริงๆแต่ว่ายังไม่มีเวลาได้รีวิวอย่างเป็นทางการเพราะว่าช่วงนี้กระแสจากมือสองก็มานะครับนะเราก็ หากันทำส่งกันนะครับจากใหม่ก็มานะครับนะก็ ทำส่งกันไปนะครับยังเหลือจากซ่อมงานน้ำท่วมหาดใหญ่ก็ ยังมีสามารถติดต่อนะครับร้าน Ladda Sewingmachine ได้ที่เบอร์ 0894555731 นะครับมีแค่เบอร์เดียวนะ 0894555731 นะครับนะ ร้านลดามีแค่เบอร์เดียวนะก็ ไลน์นะครับนะก็สามารถเพิ่มได้กับเบอร์โทรศัพท์ของที่ร้าน 4555731 หรือ ID Line นะครับ ladda_sewing นะครับนะ ladda_sewing นะครับ โทรนะ 0894555731 กับ Line นะ 2 อย่างนี้เราจะตอบเร็วนะครับ ส่วน ช่องทางอื่นๆบางทีมันไม่เด้งนะครับ เราก็อาจจะใช้เวลาในการตอบกลับช้านิดนึงนะครับด่วนๆก็โทรมาเลยครับ โอเค ขอบคุณจากใจขอบคุณครับ ยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนร้าน Ladda Sewingmachine มาณที่นี้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณจากใจเลย ขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณ